สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน ตัวโปรแกรม RPG Maker MC นะครับ ซึ่งเราก็จะ เริ่มสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับซึ่งจะเหมาะกับผู้ที่ อยากจะเริ่มใช้งาน นะครับมือใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มสอนไปจนถึงการใช้งาน นะครับวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายของซีรีส์นี้ก็จะ เป็น พวกทริคพวกทิปอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีการทำระบบนู่นนี่นะครับ ระบบที่จะใช้บ่อย ในพวกเกม RPG นะครับ ก็อาจจะมี ให้ ผมสอนนะครับ โอเคก็ใน EP แรกนี้นะครับ ในตอนแรกเนี่ย ก็เราจะมาทำความรู้จักกับตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม RPG Maker MC เนี่ยตามชื่อนะครับซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไปสร้างเกม ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็นเกม RPG นะครับ แต่ก็ ในบางครั้งเนี่ยเราก็เอาไปทำเป็นเกมแนวอื่นได้อย่างเช่น Visual Novel หรือเกมแนว Horror นะครับ ซึ่งจะมีให้เห็นกัน ตาม จากเกมดังๆนะครับ ก็แต่ว่าในของเราจะ มารู้จักกับตัวโปรแกรมนะครับซึ่งผมก็จะ อธิบายนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราเปิดโปรแกรมมามันก็จะว่างๆไม่มีอะไรนะครับซึ่งเราก็ต้อง New Project กันก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ซ้ายมือด้านบนนะฮะ นี่ครับเป็นรูปกระดาษเปล่าๆว่างๆ New Project นะครับ หรือเราจะกดไฟล์แล้วก็ New Project ก็ได้นะครับ กดเลย ตัวโปรแกรมก็จะเด้งมาให้เราตั้งชื่อนะครับ ก็ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ขอตั้งเป็น tutorial นะฮะเอ้ย tutorial นะครับ tutorial RPG Maker นะครับ tutorial MC ดีกว่าง่ายดี ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกตำแหน่ง ที่เราจะวางไว้นะครับของตัวโปรเจกต์เรา เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคได้เลย ตัวโปรแกรมก็จะทำการสร้างโปรเจกต์ของเรานะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ไม่นานนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะ เป็นนำเสนอในภาพรวมก่อนนะครับ ในส่วนในคลิปต่อๆไปก็จะค่อยลงรายละเอียดกัน โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตา แรกเริ่มเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีพื้นเขียวๆพื้นหญ้าเขียวๆนะฮะ แล้วก็ตัวละคร ของเราหนึ่งตัวนะครับ ตรงกลาง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอ อธิบายภาพรวมของตัวโปรแกรมก่อนนะ เครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะ เริ่มจากข้างบนนะฮะที่เรากดไปก็เป็น New Project นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Open Project นะครับ เปิดโปรเจกต์ที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ กดไปก็จะค่อยเปิดนะ ถัดมาครับรูปแผ่น Floppy disk นะฮะ Save Project ก็เป็นการ save โปรเจกต์ของเรานั่นเองแค่นั้น ถัดมานะจะเป็นเครื่องมือการ cut copy แล้วก็ paste นะครับ ซึ่งก็หน้าที่ของมันก็อย่างที่เรารู้จักกันดีนะการ cut การ copy การ paste ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นการ คัดลอก ตัว Event นะครับ แล้วก็รวมถึง Tileset ด้วยนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังงงอยู่เอ๊ะ Event Tileset คืออะไรนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้รู้นะ ถัดมาครับเป็นปุ่ม undo นะครับ ก็จะเป็นการย้อนกลับ อันนี้ ถัดมานะครับก็จะมี 2 อันด้วยกันก็คือ อันแรกเนี่ยจะเป็น map อันที่ 2 จะเป็น event นะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นการ map เนี่ยจะเป็นการเหมือนกับเป็นโหมดในการวาด แผนที่ของเราในวาดฉากของเรานะครับ ซึ่งจะปรากฏจะตรงด้านซ้ายมือของเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยเรียกว่า tileset นะฮะ พอเราเอา เมาส์ไปคลิก อันใดอันหนึ่งนะครับใน tileset นะคลิกได้นะครับ แล้วนำมาวาดลงบน แผนที่ของเรานะครับตรงฉากตรงนี้ก็จะเป็นการวาด แผนที่ของเราวาดฉากของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะ นี่ก็จะเป็นการวาดฉากของเรานั่นเองนะครับ ก็คือด้วยวิธีการนี้ ถัดมาจะเป็น Event นะครับ Event ก็คือ เหตุการณ์ แต่ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะ ประกอบไปด้วยกันที่เป็น Event ของตัว NPC Event ของ อย่างเช่นพวกประตูเปิดประตูพวกหีบสมบัติอะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นการทำอีเวนท์ที่เป็น cutscene ซึ่งใส่ไว้ในฉากนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันใน ตอนต่อๆไปนั่นเอง นะครับ ถัดมานะครับที่จะเป็นรูปชั้นๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Map ก่อนนะถึงจะใช้งานได้นะ ซึ่งความหมายของมันก็คือเป็นชั้น layer นะครับ โดยปกติเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะเลือกอันแรกมาซึ่งเป็นการ auto นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเลือก layer ให้เราซึ่งขึ้นอยู่กับตัว tileset ที่เราเลือกมาให้เลยนะ โดยอัตโนมัติเลยนะว่าจะอยู่ layer ไหนนะฮะ หรือถ้าเราอยากจะเลือกเองนะฮะเราก็จะมาเลือกกันตรงนี้เลย ซึ่งจะมี4 layer ด้วยกันนะฮะ layer ที่1เนี่ยจะเป็น layer ที่อยู่ล่างสุดนะฮะล่างสุด ของฉากเรานะฮะ ซึ่งก็จะอยู่ล่างสุดหมายถึงอยู่ล่างของ layer 1 layer 2 layer 3 layer 4นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักก็จะใช้เป็นพวกพื้นพวกอะไรแบบนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็น layer 2นะครับ layer 2ก็จะอยู่ถัดบนขึ้นมาจาก layer 1แต่ก็ยังอยู่ล่าง 3 กับ 4 ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เป็นกับ ตำแหน่งที่อยู่ เท่ากับตัวละครนะฮะ ต่อไปก็3นะครับ ก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่มันอยู่บน สิ่งนั้นอีกทีหนึ่ง อยู่บน2อีกทีหนึ่งอย่าง2เป็นกำแพงบ้าน 3อาจจะเป็นหน้าต่างอะไรแบบนี้นะฮะ แล้ว4ก็อยู่เหนือไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ปกติ auto มันก็โอเคนะ auto มันก็จัดเรียงให้เราได้โอเคแล้วนะครับ ก็แต่ถ้าใครอยากจะให้มันมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ก็อาจจะใช้ layer ซึ่งกำหนดเองนะครับ เผื่อว่าอยากได้ ตามที่เราต้องการนะ ถัดมาเนี่ยจะที่เป็นรูปดินสอรูปสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรเงี้ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดด้วยนะฮะ ซึ่งดินสอเนี่ยก็จะเป็นการ วาดทีละช่องทีละช่องไปนะครับ แต่ถ้าหากเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะครับ ก็จะเป็นการลากวางครับ ลากวางนี่ครับเป็นการลากวางเดี๋ยวดูที เป็นการลากวางเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ วงกลมจริงๆไม่วงกลมเป็นวงรีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมครับแต่จะออกเป็นนี่ครับ จะเป็นการเหมือนเป็นวงรีออกมา ต่อไปเทสีก็คือเท พื้นตรงนั้นนะให้เป็น tileset เดียวกันนั่นเองนะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น Shadow Pen นะฮะจะเป็นการวาดเงานะครับ ซึ่งเราสามารถวาด ลงไปบนแผนที่นะครับขึ้นแล้วก็จะเกิดเงาดำๆแบบนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นเหมือนเงาในฉากเงาบ้านเงาอะไรแบบนี้นะครับ กด ซ้ำไปอีกทีนี้ก็จะเป็นการลบนะครับ โอเค ถัดมาเครื่องมือถัดมาบวกลบนะก็เป็นการซูมนะฮะขยาย แล้วก็เอาออกนะครับ ลบก็เป็นซูมออกนั่นเอง ส่วน1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ก็จะเป็นการ เปรียบเสมือนตอนที่เราเล่นเกมนะครับ เป็นการ หมายถึงว่าสเกลมันจะเท่ากับตอนที่เราเล่นเกมนะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปเยอะแล้วกด1ต่อ1มันก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะฮะรูปเฟืองนี้เป็นปุ่ม Database นะครับ ซึ่งเราก็เป็นปุ่มที่เราได้ใช้บ่อยนะฮะ ซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น Database ของ ตัวโปรแกรมตัวโปรเจกต์เราด้วยนะฮะ ก็จะมีหน้าตาหลายต่อหลายอันเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ Actors นะฮะตัวละครของเรานะครับ Class เป็นพวกอาชีพนะฮะของตัวละครอีกทีหนึ่ง Skills ก็จะเป็น skill ของ class ของอาชีพนะครับ รวมถึง skill ของพวกศัตรูที่เราเจอด้วยนะครับ พวก monster ด้วย item นะครับ ก็เป็น item ที่เราสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ พวก potion พวกอะไรแบบนี้ อาวุธนะครับ ก็อาวุธที่เอาไว้ใส่ให้กับตัวละคร ammo เครื่องป้องกันนะครับ ก็เอาไว้ใช้กับตัวละครนะครับ enemies นะครับ ก็คือศัตรูที่เราจะต้องเจอภายในเกมนะครับ ต่อไปก็ troops troop เนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือนกับว่า กลุ่มของศัตรูนะครับ ที่เราจะสามารถเจอนะครับ ในเกม RPG เนี่ยมันจะมีเวลาเราเล่นไปแล้วเจอศัตรูเนี่ยบางทีเราก็จะเจอมากกว่า1เนี่ยเป็น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว ก็คือตรงนี้แหละครับ เราจะสามารถใส่จำนวนศัตรูเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยนำไปใช้ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมา เรียนรู้กันอีกทีหนึ่ง ต่อไปนะครับ state นะก็คือสถานะต่างๆนะ สถานะต่างๆที่มีในเกมเรานะครับ อย่างพวกสถานะ พิษ ตราผ้า ใบ้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ติด stun อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ต่อไป Animation นะครับ ตรงส่วน Animation ก็จะเป็น Animation ที่ในการใช้ skill ต่างๆนะครับ ของเราในเกมนะครับ ซึ่งในตัวโปรแกรม RPG Maker MC เนี่ยจะเป็นปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็น รูปแบบของ เอฟเฟกต์แบบ 3 มิตินะครับ ถ้าเราลองกด play ดูนะครับ จะเห็นอู้เสียงดัง แบบนี้นะครับ จะเห็นว่า Effect เนี่ยเป็นแบบ 3 มิติ ซึ่งตัวโปรแกรมเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขา สามารถใช้ โปรแกรมที่อยู่เป็นข้างนอก ทำ Effect 3 มิติแล้วนำเข้ามาได้นะครับ ถ้าหากว่างๆเนี่ยผมอาจจะมีการแนะนำโปรแกรมนั้นด้วยนะ แต่อาจจะท้ายๆเลยนะ เพราะว่ามันนอกเหนือตัวโปรแกรมไป ต่อไปนะครับเป็น Tile Set นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะเป็น Tile Set เนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือน เซตที่ตละพวกรูปภาพที่เราจะนำมาใช้ ในแผนที่ของเรานะครับ ก็จะมี แบบพวกพื้นหญ้ากำแพงนะครับ ต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งของต่างๆ ที่เราเอามาใช้ใน ตัวฉากของเรา ซึ่งตัวโปรแกรมก็จะให้มา อยู่แล้วด้วยนะครับ โอเค ต่อไปครับ Common Events ตัว Common Event เนี่ย ก็จะเหมือนจริงๆ เหมือน Event นะครับ แต่ Common Event เนี่ย มักจะใช้ในกรณีที่ว่า มันเป็น Event ที่เราใช้บ่อยๆ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายรายละเอียดอีกที เพื่อที่ได้เข้าใจ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะงงนะครับ System 1 ก็เป็นหน้าปรับ ระบบของเรานะครับ ตั้งค่า ในเกมของเรานะครับ อย่างชื่อเกม ตัวละครเริ่มต้นนะครับ ค่าเงินนะครับ เป็นโก เป็น G เป็นเซนนีอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ Windows Color นะครับ พวก สีของหน้าต่าง ภายในเกมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายดีกว่า System 2 ก็เช่นกันนะครับ เป็นตั้งค่าระบบนะครับ ต่อไป types นะครับ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนแบบว่าประเภทต่างไม่ใช่ดิ จะเรียกว่าไงดี เป็นแบบชื่อคำที่เราใช้ในเกมมากกว่าเนอะ อย่างเช่นพวกธาตุ อันนี้นะมีไฟ มีน้ำแข็งไฟฟ้า น้ำดินลมนะฮะ ที่เราใช้ในเกม skill ประเภท skill มีเวท มี Magic Special อะไรแบบนี้นะ อย่างเกมอื่นก็จะเป็นแบบ Black Mage White Mage อะไรแบบเนี้ย White Mage Black Magic White Magic อะไรแบบเนี้ยเราก็ใส่กันตรงนี้ อาวุธต่างๆนะครับ ประเภทอาวุธนั่นเองนะครับ ประเภทเครื่องป้องกันนะครับ แบบ ในที่นี้ก็จะมีแบบ ป้องกันเวท เครื่องป้องกันเวท เครื่องป้องกันเบานะครับ เกราะเวท เกราะเบา เกราะหนักอะไรอย่างนี้ โล่เล็ก โล่ใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ประเภทของอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ได้นะครับ อาวุธ โล่ ส่วนหัว ส่วนตัว เครื่องประดับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก คำต่างๆที่ใช้ในเกมนะครับ อย่างเช่นอย่างพวกเลเวล นะครับ เขียนว่าอะไร เลเวลเรา เขียนยังไงอะไรแบบนี้ HP ใช้คำว่าอะไรอะไรแบบนี้นะครับพลังชีวิต พลังโจมตีเราใช้คำว่าอะไรแบบนี้ครับ เราใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกการ โจมตี skill อาวุธชุดเกราะอะไรอย่างนี้ว่าไปนะครับ รวมถึง message ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะปรากฏ ภายในเกมนะครับ เนี่ยครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้นะครับ which file would you like to save to นะครับ อย่าง แบบ เราถ้าเราใช้ภาษาไทยแล้วก็เปลี่ยนได้เลยตรงนี้นะครับ แบบ ต้องการจะเซฟในไฟล์ไหนอะไรแบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Database นะครับ ถัดมาจะเป็น ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคือ Plugin Manager นะครับ ตัว Plugin เนี่ย จะเป็นการใช้ Plugin จากภายนอกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่มันเสริมมา โดยที่จากที่โปรแกรมไม่มีนะครับ จะเป็นเสริมมานะครับ ซึ่ง Plugin ก็จะมีมากมายตามเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเรา search ดูเอา ตรงส่วนนี้เนี่ยจะ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้อยู่เหมือนกันนะในช่วงท้ายนะครับ ของ ซีรีส์นี้นะครับ ถัดมา Sound Test นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าลอง test เสียงนะครับ ที่อยู่ภายในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับ จะมีเสียงมากมายเลยตัวโปรแกรมเขาให้มาแล้ว นะครับ เป็นเสียงเพลง เสียง ซาวพื้นหลัง เสียงเพลงสั้นๆนะครับ แล้วก็เสียง Sound Effect อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถกด test กด play ตรงนี้ฟังดูได้ ครับ ต่อไป Event Searcher นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการหา Event ของเรานะครับ ซึ่งเขาสามารถ หาจากตัว switch หาจากตัวแปร หาจากชื่อนะครับ พอเราใส่ไปแล้วเนี่ย กด search ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลย ว่าแบบ สวิตช์นี้ Event ไหนใช้บ้าง ตัวแปรนี้ Event ไหนใช้บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไป Resource Manager นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าดู พวก Resource ในตัวโปรเจกต์เรานะครับ อย่างเช่นพวกรูปภาพเนี่ย เรามีอะไรบ้างอะไรบ้าง ดูจากภาพรวมจากตรงนี้ได้นะครับ ทั้งรูปทั้งแล้วก็เสียงด้วยนะครับ ซึ่งสามารถกด Import มาได้เลย กดปุ๊บ แล้วก็เลือกไฟล์มาอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไป Character Generator นะครับ จะเป็น ตัวช่วยในการสร้างตัวละครให้กับตัวโปรแกรมเรานะครับซึ่งสามารถปรับแต่งหน้าค่าตาชุด อะไรแบบนี้นะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ แล้วก็เด็กนะฮะ ก็จะมีตรงส่วนของหน้าตาตัวละครเดินอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนต่อสู้นะครับ ตรงนี้ ที่กว้างตรงนี้นะครับ ที่เป็นด้านข้างแบบนี้เป็นการตอนต่อสู้นั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาค่อยมาเจาะลึกกัน ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวโปรแกรมเขาก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าวิธี เดี๋ยวดูเครื่องมือข้างบนหน่อยดิ ไฟล์ ก็จะไม่มีอะไรเนาะ New Project Open Project Close Save Open อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ Steam เนาะ Deployment นะครับ ก็จะเป็นเมื่อว่า ตัวโปรแกรมเราเสร็จและ อยากจะ deployment และอยากจะ เขาเรียกว่าเสร็จแล้วอยากจะให้คนอื่นเล่นแล้วนะครับ ก็จะมาเลือกกันตรงนี้นะครับ ผ่าน Windows ผ่านตัว ผ่านระบบ Windows ผ่าน Mac ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเล่นบนเว็บได้ด้วยนะ เป็น HTML นะครับ ก็จะเลือกเอาว่าอยากลงไปแบบไหน ต่อมา Option นะครับ ตรงคำนี้ exclude unused file นะครับ ก็หมายถึงว่า ตัวพอตัวเรากดไปเนี่ย ตัวโปรแกรมเขาจะ คัดเลือก ไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยออกไป นะครับ ก็จะไม่รวมไปอยู่ในนั้นด้วยนะ เผื่อว่าแบบเราไม่ได้ลบไปนะ ตัวไอ้นี่ก็จะ พอเขาดูแล้วว่า เอ๊ะ ไฟล์นี้ไม่ได้ใช้เอาออกไปแล้วกันจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่นั่นเอง Image file audio file นะครับ ตรงนี้ encryption เนี่ย ความหมายคือเหมือนกับว่าเข้ารหัสไว้นะฮะ ซึ่งทำให้คนอื่นมาเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกตำแหน่งที่เราจะเอาพุทออกไปนะครับ เป็น ตำแหน่งให้เราเลือกนั่นเอง เลือกเสร็จก็โอเค ตัวโปรแกรมก็จะสร้าง ตัวเล่นมาให้เรานั่นเองนะครับ edit ตรงนี้ไม่มีอะไร map ก็จริงๆก็จะคล้ายเครื่องมือด้านล่างเนาะ นี่ เห็นไหมเหมือนกันตรงนี้มี option นิดนึง นี่ option ตรงนี้นะครับจะเป็น ตั้งค่าตัวโปรแกรม อย่างเช่นตรงนี้ transparent color นะครับ เป็นการตั้งค่าสีโปร่งใสนะ ดูอย่างนี้เราดูไม่ออกใช่ไหม เป็นอย่างนี้เฮ้ย แบบนี้ ต้องไว้ บนเนาะไม่ใช่ ต้องไว้ล่าง นี่ จะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ยเรามีโปร่งใสอยู่ใช่ไหม สีโปร่งใสที่เขาบอกก็คือตรงนี้ นี่ โอเค ส่วนตรงนี้ Map Grid นะครับก็จะเป็นการโชว์ตารางนะครับ ตารางช่อง อันนี้มันใหญ่ไปนะ ลองเป็น1เด็ก นี่เป็นตารางช่อง ซึ่งตัวโปรแกรมมันเป็นช่องๆอยู่แล้วนะ มันเป็นแบบเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอย่างเงี้ย ตรงนี้ UI เป็นเลือกสี UI นะครับ เป็นสีขาวสีดำอะไรแบบนี้ผมเลือกสี dark มา สบายตาดีนะครับ Object Selector ตรงนี้ อ๋อ เวลาเลือกในเกมใช่ไหม Shoot on Base ปกติมันจะ smart ให้อยู่แล้วนะ อันนี้เลือกไว้เลือกเป็น smart ดีกว่า Notification Screen อันนี้น่าจะหมายถึงพวกอัปเดตตอนเข้าโปรแกรมมาไม่มีอะไร ประมาณนี้เนาะ โอเค อ๋อผมลืมปุ่มสุดท้ายไปตรงนี้ ตรงนี้คือปุ่ม Play Test นะครับ กดปุ๊บก็จะเป็นการลองเล่นดูเขา save ก็จะเป็นการเข้าโปรแกรมมาเลย โอเค ตรงนี้ก็ในโปรแกรมเราเนาะตัวเกมเรา เป็นการ test เกมนะครับ เวลาเราทำนู่นทำนี่แล้วเราอยากลอง test ก็เข้าตรงนี้เนาะ โอเค Skip Title Screen ก็น่าจะหมายถึง skip ไอ้ title เมื่อกี้ไปเลยอะ เนี่ยมันเข้าเกมมาเลย เผื่อว่าใครอยากรีบ test อะไรอย่างงี้ Open Folder ก็คงจะหมายถึง Open Folder Project เรานะครับ Update ขอ Script ก็หมายถึงว่า มัน ตัวโปรแกรมเขาจะมีอัปเดต เนี่ยเต็มเลย ตอนนี้ 1.8 แล้ว ซึ่งเราสามารถอัปเดตได้จากตรงนี้นะครับ เลือกเวอร์ชันจากตรงนี้ได้ นี่เป็น Help ไม่มีอะไร เป็นการสอน โอเค เบื้องต้นเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ตัวโปรแกรม เดี๋ยวไว้EP หน้าเนี่ยจะมาสอนการ วาดแผนที่เบื้องต้นนะครับ ก็ไม่เบื้องต้นหรอกก็เต็มที่แหละ <laughs> นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณที่รับชมติดตามกันนะ ซึ่งแล้วก็เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ ผมเคยทำสอนไปแล้วนี่นา แต่ว่าคือผมมองว่าอันนั้นนะผม มันอาจจะนานไปเพราะผมแบบ สอนไปทำไปแล้วมันใช้เวลานานมาก แบบคลิปหนึ่งเป็นชั่วโมงเงี้ยผมว่ามันดูเสียเวลาไปผมเลยแบบ เอาแบบสอนเฉยๆเลยแล้วกันจะได้แบบ เป็นจบซีรีส์ไป MC นะครับไม่งั้นมันนานแล้วผมขี้เกียจทำอีก ก็ซีรีส์นี้ผมก็จะพยายามให้ถึงแบบสุดๆเลยให้แบบครบถ้วนรายละเอียดเลย ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับขอบคุณครับ